ครับ สวัสดีครับ อู่แจโต้ครับ มาถึงแล้วครับ CENTRALนครสวรรค์ครับ นะเราทำธุระเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็มาหาที่จอดรถกันนะครับ ก็ใหญ่โตมากนะครับ คนเยอะมากครับนะ ก็ชั้นนี้แหละครับ P04 นะฮะ LG ฮะ นะก็เดี๋ยวดูกันครับ นะเป็น T4 นะฮะ เป็น T4 นะครับ เป็น T4 ฮะ ก็เดี๋ยวโบกให้ไทเกอร์หน่อยครับ โบกรถนิดนึงขออภัยนะครับภาพไม่ smooth ครับเพราะว่าที่จอดหนาแน่นมากครับ ก็โยกโยกทีละนิดครับอาศัยฝีมือครับ ไทเกอร์ฝีมืออยู่แล้วครับไม่ว่าจะแคบแค่ไหนครับลูกชายครับไงก็เข้าได้ฮะ ก็ดูตามมันไปนะครับ ช้อนใหม่โอเคครับนี่ฮะลูกชายไทเกอร์นะฮะ ก็ฝีมือมากครับก็คนเยอะมากนะครับเป็นห้างที่ใหม่ฮะดูพื้นปูนครับ ยังไม่มีคนเดินเลยนะฮะ นะด้านในเป็นแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันครับ ค่อนข้างใหญ่นะฮะผมดูแล้ว อยุธยายังสู้ไม่ได้นะเนี่ยน่าจะเป็นใกล้ๆลาดพร้าวนะฮะ แต่เรายังไม่เห็นขนาดด้านในนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะ ถ้าเท่าเวสเกตป่ะฮะนะฮะCENTRALเวสเกต ก็ โอเคนะครับ หัวใจออโต้ครับ นะเป็นคลิปต่อไปเลยนะครับ ก็เดินทางมาถึงนะ ด้วยโฟล์ค T4 ครับ นะก็อยากให้ถ่ายเห็นบรรยากาศครับ ว่า วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ CENTRALจังหวัดนครสวรรค์เปิดตัวนะฮะก็คนเยอะครับ ก็อยากให้ท่านเห็นว่า โฟล์ค T4 นะครับก็สามารถเดินทางได้นะฮะแล้วก็ ขับมาตรงตามเวลานะครับ นะพอดีเราทำธุระเสร็จนะครับ สักครู่นะ เราก็ มา CENTRAL ต่อเลยครับ นะ เพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้วนะฮะ ก็อยากให้มาเห็นบรรยากาศด้านในครับว่าห้างเปิดใหม่นะ ตามต่างจังหวัดนะครับ ก็ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับนี่ฮะ ลูกชายกำลังลงนะครับ นะเตรียมตัวกันครับ นะดูจากจำนวนรถแล้วก็โอเคนะฮะ คนไทยรวยๆกันเยอะนะครับมีแต่รถใหม่ๆนะฮะนี่ฮะ ก็ ท่านไหนที่อยู่ใกล้นครสวรรค์นะก็คงได้ข่าวแล้วมั้งครับ นะว่าห้างเปิดใหม่ครับข้างหน้ามีการแห่สิงโตนะฮะ แต่ผม ตรงทางเข้านะพอดีเราเข้ามาด้านหลังกันแล้วครับพอดีรถ กว่าจะเข้าได้ใช้เวลานานมากครับ นะเหมือนกับงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มาก <laughs> บอกไม่ถูกครับ เนี่ยครับลงกันมาแล้วครับ นะโอเคฮะลูกสาวมาแล้วโอเค นะ ก็ถ่ายชั้นจอดรถไว้นะครับ นะก็เป็นชั้นนี้นะ P04 นะ ก็ผมคงไม่ได้ตัดคลิปนะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยครับจะได้เห็นบรรยากาศนะครับ นะ ก็เดี๋ยวหาทางขึ้นกันก่อนครับ ก็นำไปเลยลูก ไปนำไปเลย ไปนำไปเลยนำไปเลย ยังไงเจ๊ โอเคนะ นะข้างบนนู้นมีบันไดเลื่อนอยู่ชั้นนู้นน่ะ นะเห็นขึ้นบันไดเลื่อนกันอยู่ชั้นนู้นนะ เดี๋ยวดูชั้นนี้ก็มีไหมน่าจะมีนะครับ มีบันไดเลื่อนนะฮะ ก็ไม่น่าเชื่อนะตามต่างจังหวัดจะมีห้างที่มาสร้างได้ใหญ่โตขนาดนี้นะครับต่อไปผู้คนก็คงไม่ต้องเดินทางไปในกรุงเทพแล้วครับ นะครับเพราะว่าต่างจังหวัดก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกันนะครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ แอร์เย็นมากครับ ดูตามกันไปนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายรีวิวให้ท่านดูไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า วันนี้คงออกประโยชน์เรื่องคลิปรถแค่2คลิปนะครับ นะก็เอาเป็นบรรยากาศที่ห้างแทนแล้วกันครับ ส่วนมากเข้ามากันวันแรกน่าจะมีของแจกนะครับนะ แล้วคนที่จังหวัดครับก็คงจะ อยากมาลองอะไรใหม่ๆนะเพราะว่าห้างที่นครสวรรค์ห้างเล็กนะครับห้างเดิมนะ เนี่ยครับ
ขอเรียนเชิญเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ใหม่มากนะครับ
กไก่วแหวน2942 นครสวรรค์ กไก่
ก็บรรยากาศนะครับ
วแหวน 2942 นครสวรรค์
มีตัวตุ๊กตุ่นเนี่ย <laughs>
ติดต่อที่โรงของห้างในเวลานี้ค่ะ
นะก็สม
ขอเรียนเชิญเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
นะใหญ่เห็นไหมฮะท่านดูด้านบนครับ
กไก่ วแหวน2942 นครสวรรค์
อันนี้แอตตี้แอนใช่ไหมครับ
กไก่
ใช่ไหม
วแหวน
อันนี้ของแอตตี้แอนเหรอ
2942
นี่ตัวการ์ตูนแอตตี้แอนนะเห็นไหมฮะ
ของห้าง
ลาเซียลาเซียชอบลาเซียชอบดูไปจับมือลูก ให้ลาเซียให้ลูกสาวไปจับมือ แอตตี้แอน <laughs> เห็นไหม
นะคะวันนี้
ก็มีป้ายอันเยอะนะ
มีกิจกรรมข่าวก็คือการ
นักเรียนนักศึกษาเยอะมากครับนะ
ที่เรามีทางด้านของกิจกรรมสนุกนะคะเป็นกิจกรรมลัคกี้โรนะวงล้อนำโชคของเราได้เองสำหรับคุณลูกค้า
ก็คงเป็นนครสวรรค์นะ อยากถ่ายบรรยากาศนะครับ
ที่ซื้อสินค้ากับทางอันที่แอนครบ100 บาทขึ้นไปค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวอยู่
ติดนะคะ
ชอบไหมลาเซีย
ล้อนำโชคของเราก็ลุ้นรับทางด้านของแจกพรีเมียม
เซีย ชอบไหมลาเซีย ชอบเหรอลูกชอบ
และนอกจากนั้นแล้วค่ะก็ยังมีทางด้านของโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ส่วนมากเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดแมสกันนะครับ
นะสำหรับคุณลูกค้า ค่ะที่ซื้อขนมพิเศษ
มีบางคนนะครับที่เปิดหน้าสู้นะครับ เพราะว่าโรคยังไม่หมดไปนะ
หนึ่ง
โรคยังมีอยู่ครับแต่คนไม่ค่อยกลัวกันแล้วนะครับ นะจะสังเกตได้ว่าตามต่างจังหวัดครับเปิดแมสกันแทบทั้งนั้นครับ นะส่วนผมยังใส่แมสอยู่เลยครับผมก็กลัวนะฮะ ก็ดูเวลานะครับวันนี้วันที่31นะครับมกราคมปี2567นะครับ เวลา 5:45 นาทีครับ นะเราถึงห้างนะฮะ ก็คงมีการเปิดตัวหลายรายการครับอย่างนี้นะ เรามาเดินโฉบ ก็ไทเกอร์เข้าน้ำครับนะเขาจะมีเวทีอยู่ด้านหน้านะ อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับ ก็มีภาพอยู่ด้านบนนี่นะ โอเคครับก็มีดารามานะครับ นะก็มาเปิดห้างนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อนครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผม ก็ต้องหาอะไรทานที่นี่นะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วผมเข้ามาด้วยจุดประสงค์มาหาข้าวทานนะครับก็ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นนะ ส่วนห้างก็ มาจนชินแล้วนะ ก็ อยากจะมาดูบรรยากาศตามต่างจังหวัดครับนะครับ ซึ่งห้างค่อนข้างใหญ่นะมีมาตรฐานด้วยครับนะ แล้วก็ เป็นภาคเหนือตอนล่างนะครับจังหวัดนครสวรรค์ก็คือภาคเหนือตอนล่างนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีงานมังกรนะ เดือนหน้านะครับต้นเดือนนะ ก็คงต้อนรับแหละครับ นะ ก็คงมีดารามามีเวทีตรงนั้นไม่ดูเนาะ
เบลล่า ก็เลยลดสินค้า1,000 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้
แต่ชั้นอาหารป่ะ
ตายมือถือ
ไปเต้นำไปลูก
เลยคูปองส่วนลด100 บาทใช้ได้ทันทีเลย
ไป
นอกจากนั้น1,000เรามีสินค้า
อ่ะไป ไปเดี๋ยวเราไปชั้นอาหารกันครับ
เรายังมีส่วนลดพิเศษอีก ให้กับลูกค้านะคะ ตอนนี้ทุกท่านอาจจะยังรอคุณเบลล่าอยู่นะคะเชิญปุ๊บดูได้เลย
ลูกสาว <laughs> จะอยู่กับที่แอนแล้วนะ เนี่ยจะอยู่กับนี่อ่ะ
จะเอาลูกโป่ง
อ๋อจะเอาลูกโป่งโอเคโอเคก็เดี๋ยว
ส่งได้ทันหลังที่หมดแล้วคุณพี่
นี่แหละครับผมพยายามแพนกล้องช้าๆนะครับให้ท่านดูนะว่า ในแนวที่เราเดินผ่านนะครับ ก็บรรยากาศเป็นยังไงนะครับคนค่อนข้างเยอะมากนะ ทั้งที่เป็นวันธรรมดานะครับ ก็เหมือนเสาร์อาทิตย์ในกรุงเทพเลยครับนะบรรยากาศ ก็ท่านไหนที่อยู่ใกล้จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็คงรู้ข่าวนะครับก็คง เดินทางมากันนะครับ นะรู้สึกว่าจะมีเวทีทุกชั้นเลยนะฮะ เราขึ้นมาครับระหว่างชั้นจะต้องมี นะฮะเวทีทุกชั้น ชั้นนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมโอเคครับ ก่อนเราไปดูเรื่อยๆนะ นะจัดได้ดีมากนะ ก็ บางที่ก็ยังตกแต่งกันอยู่เลยนะฮะข้างในปีนบันไดกันครับ แล้วก็เดินสายไฟกันอยู่เลยฮะ นะบางโซนนะครับ ไป <laughs> ได้ลูกโป่งแล้วลาเซียได้เอาลูกโป่งมาจนได้ไป เห็นไหมเปิดบูธอ๋อวัดสัน มาขอที่วัดสันครับวัดสันให้ลูกโป่งนะโอเค ไปลูกไปเดินไปเรื่อยๆ ก็คลิปนี้ผมคงพูดน้อยนะเดี๋ยวดูกันไปได้เองแล้วกันฮะ ว่าจำนวนคนมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีอีกมั้งมีอีกชั้นป่ะ นี่เป็นชั้น หยิบนะ ตุ๊กตานะ
อยู่โซนนู้นเปล่าต้องเดินไปฝั่งไปนู้น
ไป
เดี๋ยวไปลูก
เดี๋ยวเราจะไปหาชั้นอาหารกันก่อนนะครับ ก็ดูตามกันไปเรื่อยๆนะครับ นะอย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะว่า ผมก็อยากให้ท่านเห็นบรรยากาศนะครับ ว่าห้างเปิดใหม่ๆมีจำนวนคนเท่าไหร่ครับ เห็นไหมด้านหน้านะครับ เยอะมากครับ โอเคครับเจ๊กับลูกยังเดินอยู่ฮะ สารวนอยู่กับลูกโป่งนะ ไปเดินนำไปเลยลูกไป ไป เดี๋ยวหล่นนะลูกนะไป เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เห็นนะด้านล่างนะ เป็นไงมั่ง ร้านอาหารอยู่โซนนู้นเดี๋ยวเราไปโซนนู้นนะครับ นี่บรรยากาศข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสุดนะฮะ ก็น่าจะประมาณสัก4ชั้นนะฮะมองจากด้านล่างขึ้นมานะ ดูตามมันไปครับ ก็เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับของห้างใหม่ ผมว่าความทันสมัยจะมี อยู่ในท้องถิ่นเลยนะครับช่วงนี้ เพราะว่า เขาพยายามนำ ห้าง ต่างๆนะครับมาลงตามจังหวัดใหญ่ๆนะครับที่มีผู้คนมากๆนะครับ แล้วก็ ไม่ให้ผู้คนไปแออัดในกทมนะก็แบ่งแยกกันออกมานะครับเพราะฉะนั้น คนไหนที่จะต้องการ เดินห้างหรูๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไป หมด ค่าน้ำมันนะเยอะแยะนะครับ อยากได้ของกินแบบที่กรุงเทพมีนะฮะต่างจังหวัดก็คงจะมีด้วยครับ นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมว่าเพราะว่าการเดินทางเข้ากรุงเทพก็ค่อนข้างใช้ค่าใช้จ่ายสูง นะครับแล้วก็ไม่เพียงพอนะ ส่วนต่างจังหวัดจำนวนคน ที่มีรายได้ก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นของที่ผลิตออกมาขายเหล่านี้แหละครับ ก็จะเป็นเศรษฐกิจใหม่ทั้งนั้นนะ ก็
คูปองที่
มองไปทางไหนครับมีแต่คนต่อคิวกันครับ
เราเลือกใช้ได้ตั้งแต่
เราเจอแล้วฮะแหลมเจริญซีฟู้ด
สี่ เลย แต่ถ้าแบบได้ของที่แล้ว
นะ
ก็คือต้องทานครบ199ก็มีคอร์สที่ห่อกลับบ้านได้
MK ครับ เจอ MK แล้ว
ไอศครีมนะคะแล้วก็มีแบบข้าวของทานเลือกได้เลยจ้า
นะเจอเซเว่นเส้นแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองเลือกดูไป ตรงไปก่อนหน่อยตรงไปหน่อย
ดูสิ เอ่ย เอาไหนบอกพี่เขาเลย
ชาบูชินะ
มีสี่อย่างให้เลือกตอนนี้เหลือไม่ถึง
มีชาบูชิครับ
เหลือ10นิดๆแล้วนะคะคูปองส่วนลดนะคะ จากเป็น179เหลือเพียง 199
ก็ อย่างที่เห็นนะ
โอ้คูปองส่วนลดของ Swensen's นี้สามารถใช้ได้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะคะและกิจกรรมแจกคูปองนี้นะคะทุกวันจะมีจำนวนจำกัดเนาะพรุ่งนี้เจอกันบ่าย
ก็มีหมีด้วยนะฝั่งนู้นครับ
2นะคะแล้วก็มีจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะมอง หอคอยคือซื้อครบจะเป็นเค้กไอศครีมเป็นคอร์สกลับบ้านก็ได้นะคะหรือแล้วก็ซื้อเป็นบิลเดียวกันอะไรก็ได้รับไปเลยนะคะหมอหอคอยมูลค่า499 บาทใครอยากได้คูปองตอนนี้เหลือไม่ถึง10แล้วนะจ๊ะมาหมุนกันได้เลย วันนี้นะคะเหลือไม่ถึง10แล้วมาหมุนได้คูปองใช่เยอะมากเหลือไม่ถึง10แล้วเร็ว เร็วส่วนลด
โอเคนะครับถ้าทางจะวุ่นวายเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวผมก็ต้องตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อู่เจ้าโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว หาทาง ทานอาหารก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปทานกันที่ไหนเนี่ย
มีสี่แบบ
ห้างด
ใครูมาแล้ว
โซนก็เหมือนใหญ่นะครับแต่พอเข้ามา
แอปพลิเคชันนี้ เซอร์ไพรส์นะคะสำหรับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ
แอปพลิเคชันเดซิ่งนะคะใช้9คะแนนและซื้อเพียง99 บาท เฉพาะวันพุธนะคะ ก็สามารถมาโหลดแอปได้เลยนะคะ
ก็
หรือใครบอก
นี่แหละครับบรรยากาศให้ดูต่ออีกหน่อยครับนะมีหมีด้วยฮะ มีหมีด้วย มีหมี จับมือจับมือ เฟีย กินที่ไหน
เดี๋ยวลองดูข้างล่างก่อน
อ๋อเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนในฟูจิฮะ เดี๋ยวไปดูโซนอาหารเนี่ยข้างบนนี่มีฟูจินะข้างบนเนี้ย เนี่ยยังไม่เดินสุดเลย
ไม่มี
นี่ไงอาหารทั้งนั้นเลยทั้งแนวเลยลงไปไหนอ่ะ
ใช่ไม่ใช่เห็นแล้วไม่มี
อ๋อโอเค ก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอขอบคุณมากครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะฮะ ก็ เป็นคลิปนำเสนอตามต่างจังหวัดนะครับ นะ ก็สลับกันไปนะครับกับคลิปซ่อมรถครับ นะ ก็หวังว่าท่านคง ไม่เบื่อนะฮะแล้วก็ ติดตามชมเราอยู่นะครับ เดี๋ยวนะเทเกอร์เรียกอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวดูเทเกอร์ดิเทเกอร์เรียกอะไรลูก อ๋อของกิน อันนี้โซนธรรมดานะ โอเคโอเคเจอแล้วฮะ ของกินอยู่ชั้นล่างนะครับ คนเยอะมากนะฮะ แม่จะกินโซนแบบนี้เหรอ เหรอไม่มีอะไรเดินเดินนู้นลงเลยลงบันไดเลย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันต่ออีกหน่อยครับต่ออีกหน่อย ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะท่านลองดูครับ อะไรนะ ไม่รู้ว่า ลูกแพทดูอะไรไม่รู้ฮะ ก็ดูตามมันไปครับนะโซนนี้หนึ่งโซนครับ ก็อาจจะยาวหนึ่งนะครับคลิปนี้ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรฮะมีแต่คนเดินเยอะแยะไปหมด นะเดี๋ยวเรา ลงมันไปด้านล่างครับ ไป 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 เห็นไหมฮะจำนวนคนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีร้านขนมปังมีร้าน นะ เนี่ยครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับ สตาร์บัคนะฮะสตาร์บัคนะครับ ก็นี่แหละครับ ร้านด้านล่างนะฮะโอ้โหมีแต่อาหารอย่างนั้นเลยครับ มันไม่มีที่นั่งอ่ะใช่ป่ะ โอ้โหจำนวน ร้านเยอะมากครับ ก็โอเคนะครับผมจบแล้วล่ะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ ผมเจอโต้ต้องขอจบคลิปตรงนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันครับผม ขอ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ